พ่อบ้านโจเชิญพูดมาเลย เออเออมันก็แค่ เอ่อท่านผู้อาวุโสหยวน ผู้ฝึกวิชาสายมารเนี่ยสามารถมีความรักได้ไหม เอ่อ ความรักที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหรือ ความรักแบบครอบครัว ความรักแบบมิตรภาพหรือว่าความรักแบบผู้หญิงผู้ชาย เออเออเอออืมอันอันสุดท้าย ความรักระหว่างผู้หญิงผู้ชายแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆไม่เช่นนั้นแล้วทำไมท่านถึงคิดว่าสำนักมารชั่วร้ายถึงมีกฎต้องห้ามไม่ให้มีความรักกันล่ะ อ่าอย่างนั้นเหรอ แต่ว่ามีใครบางคนบอกข้าว่าพวกเราจะทำตัวไร้ความรู้สึกได้ยังไงกันถ้าพวกเราไม่เคยรู้จักความรู้สึกมาก่อน พวกเราต้องเคยรู้สึกถึงมันก่อนที่พวกเราจะสยบมันได้ ใครบอกท่านเรื่องนั้นเหรอ ตันชิงเฉิง ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเขานั่นเอง เขาได้ฉายาว่าเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในดินแดนตะวันตกแต่ว่าเขาเป็นผู้ฝึกวิชาสายธรรมะ ไม่สามารถทำความเข้าใจจิตใจสายมารอย่างพวกเราได้ ดูเหมือนว่าคำตอบสุดท้ายที่ข้าจะให้กับชูชิงเฉิงนั้นก็คือไม่สินะ อืม แต่มาคิดคิดดูแล้วจอมยุทธคนนั้นเขาก็พูดถูกนะ ไม่แปลกใจเลยที่เขาได้รับฉายาผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในดินแดนตะวันตกเขาไปไกลมากแล้ว อ่ะอ่ะเฮ้เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้นี่นะ ท่านผู้อาวุโสหยวนท่านน่ะอย่าล้อข้าเล่นได้ไหมข้าจริงจังนะ ฮ่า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 แต่ว่าข้าไม่ได้แย่ท่านเล่นหรอกนะมันเป็นท่านต่างหากที่แย่ตัวท่านเล่นเองฮ่าฮ่าฮ่า และในเมื่อท่านมีคำตอบในใจอยู่แล้วทำไมถึงมาถามข้าอีกล่ะ เออเออ พ่อบ้านโจ ท่านอยากจะให้ข้าพูดว่า การที่เส้นทางสายมารอย่างพวกเราจะมีความรักมันก็ไม่ผิดใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ท่านผู้อาวุโสหยวนพูดถูกแล้ว จิตใจของข้ามันสับสน เพราะงั้นข้าจึงมาถามท่านให้ช่วยตัดสินแทนที มุมมองจากภายนอกมักจะเห็นอะไรที่กว้างมากกว่า ถ้าเกิดว่าความรักครั้งนี้มันเป็นอุปสรรคต่อเส้นทางของข้า ถ้างั้นข้า ท่านจะสยบมันอย่างนั้นหรือ เออเออเออ อืม ถ้าเกิดว่าเป็นคนหนุ่มคนอื่นมาถามข้าด้วยคำถามนี้ล่ะก็ ข้าคงจะตอบทันทีเลยว่า ความรักนั้นเป็นเรื่องต้องห้ามของผู้ฝึกวิชาสายมาร การคิดไปแตะต้องมัน มันหมายถึงความเจ็บปวดที่ไร้ที่สิ้นสุด และเป็นการทรมานที่ใครคนหนึ่งไม่สามารถหนีออกไปได้ เส้นทางสายมารนั้นช่างโหดร้ายและไร้ซึ่งอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆนั้นถือเป็นเรื่องต้องห้าม แต่ว่าสำหรับท่านแล้ว พ่อบ้านโจ ข้าขอแนะนำอะไรท่านอย่างหนึ่ง จงหยุดเหนี่ยวรั้งตัวเองไว้ และยอมรับมันซะเถอะ ทำไมกันล่ะ เพราะว่าท่านได้เข้าไปพัวพันกับมัน เกินกว่าจะถอยกลับแล้วไง แทนที่ท่านจะฝืนสยบมัน จงยอมรับมันแทนซะเถอะ ถ้าท่านไม่อยากให้จิตมารเข้าครอบงำท่าน ท่านรู้ไหมว่าทำไมพวกเราเราผู้ฝึกวิชาสายมารถึงถูกห้ามไม่ให้มีความรัก ฮึข้าไม่รู้ ฮ่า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  ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากผ่านไปหลายสิบปี ข้าคิดว่าข้าพอจะเข้าใจคร่าวๆแล้ว มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าผู้ฝึกวิชาสายมารไม่สามารถมีความรักหรือว่ารู้สึกรักได้ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการดีกว่า ถ้าจะเก็บเรื่องรักๆใครๆนั้น ให้สำหรับคนที่เข้าใจสัจธรรมของโลกนี้จะดีกว่า ฮะ ตั้งแต่มีโลกใบนี้ ก็มีทั้งเส้นทางสายธรรมะและก็เส้นทางสายมาร เช่นเดียวกับจิตใจของมนุษย์ที่มีความต้องการทำให้มันชักนำไปสู่การฝึกวิชาที่แตกต่างกันสองเส้นทาง เส้นทางสายธรรมะ ขัดเกลาความต้องการเพื่อไหลไปตามกระแสของโลกนี้ และก็ไม่ถูกความละโมบโลภมาก ยึดเหนี่ยวรั้งเอาไว้ ในขณะที่เส้นทางสายมารนั้นตรงกันข้าม มันต้องประสบพบเจอกับความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ต้องขัดเกลา ฝึกฝนมากกว่าคนธรรมดาเพื่อไปถึงเส้นทางแห่งพลัง มันแสดงให้เห็นว่าเส้นทางนั้นไม่มีดีหรือว่าชั่ว แต่ว่าเมื่อเจ้าเข้าไปอยู่ในเส้นทางนั้นแล้ว มันเป็นเรื่องไม่ยากเลยที่จะมีความต้องการเกิดขึ้น และในท้ายที่สุดเราจะหลงกลติดกับของมัน แบบนี้มันคือมารทางจิตใจ การที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ท่านจะไปถึงเส้นทางแห่งพลังอย่างแท้จริง เพราะงั้นเส้นทางสายมารนั้นหมายถึงการที่ท่านสามารถก้าวข้ามผ่านจิตมารของตัวเองเพื่อไปถึงเต๋าที่อยู่สูงสุดได้ เพราะว่ายังไงแล้วท้ายที่สุดจุดหมายปลายทางของพวกเราทุกคนคือการไปถึงเส้นทางแห่งพลังหรือว่าเต๋านั่นเอง แต่ว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายมารนั้นไม่ใช่จะต้องเป็นมารทุกคน และแน่นอนก็ไม่เหมือนเจ้ามารร้ายสี่ตัวนั้นด้วย ที่นึกจะฆ่าก็ฆ่าตามใจตัวเอง อืม จริงๆแล้วเป็นข้าเองที่หลงกลไปยึดติดกับมัน ด้วยการกลายเป็นมารและก้าวข้ามผ่านมันไปได้ คนคนนั้นถึงจะไปถึงเต๋าอย่างแท้จริง เนี่ยเป็นแก่นแท้ของเส้นทางสายมาร และสำหรับความรัก มันไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ความต้องการที่ยั่วยวนใจมากที่สุด และการหนีจากมันไปได้นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มีผู้ฝึกวิชาสายมารมากมายที่ไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างความรักและก็ความต้องการทำให้พวกเขายิ่งจมดิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆและยิ่งถอยห่างจากเส้นทางแห่งเต๋า และสำหรับผู้ฝึกวิชาสายธรรมะ เรื่องนี้มันง่ายยิ่งกว่าพวกเรา พวกเขาเดินบนเส้นทางที่ละทิ้งความปรารถนาทั้งหมด สามารถสยบความปรารถนามาได้ และเก็บพวกมันไว้อย่างดี แต่ว่าท่านจะต้องเข้าใจไว้ด้วยว่า ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่ได้มาฟรีๆ โลกนี้มันโหดร้ายยิ่งนัก แต่ว่ามันก็ยุติธรรม เส้นทางสายมารนั้น มันมีทั้งความเจ็บปวดต่างๆมากมาย มากกว่าเส้นทางสายธรรมะมากนัก และเมื่อบททดสอบต่างๆนี้สามารถถูกก้าวข้ามผ่านมาได้ ผู้ฝึกวิชาสายมารนั้นจะไปถึงระดับพลังที่สูงกว่าผู้ฝึกวิชาสายธรรมะมากมายนัก นี่ท่านจะหมายความว่าความรักนั้นไม่ได้น่ากลัวหรอก ตราบใดที่ข้าไม่ถูกมันกลืนกินเข้าไป ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นมันคนละประเด็นกันแล้ว ในเมื่อท่านได้หลงกลติดกับมันเข้าไป ท่านรู้ไหมว่า จิตมารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ครอบงำจิตใจของผู้ฝึกวิชาสายมารคืออะไรกัน มันคือความรู้สึกผิดหรือว่านึกเสียใจในภายหลังยังไงล่ะ อ๋อ ในเมื่อท่านได้ถูกความรักครอบงำไปแล้ว ถ้าท่านไม่จัดการมันให้เรียบร้อยแล้วล่ะก็ มันจะกลายเป็นความรู้สึกผิดในภายหลัง และมันจะยิ่งแย่ลง แย่ลงเรื่อยๆ และสำหรับการที่ท่านจะหลุดออกมาจากห้วงแห่งความรักได้นั้น มันขึ้นอยู่กับตัวท่านคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมข้าถึงบอกว่า มันถึงคู่ควรกับผู้ที่เข้าใจสัจธรรมของโลกนี้แล้วเท่านั้น ถ้าเป็นพวกเด็กอมมือ ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน แต่ว่าข้าเชื่อว่าท่านนั้นแตกต่างออกไป ข้าหวังเพียงแต่ว่าต่อให้ท่านถูกความรักครอบงำ แต่ว่าท่านจะสามารถมองเส้นทางของตัวเองได้ออก และไม่เป็นเหมือนกับตันชิงเฉิง ที่เกือบจะพังทลายชีวิตของตัวเอง เพราะว่าความรัก ถูกความเคียดแค้นกลืนกินเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอดเยี่ยมมากที่สามารถกลับมาสู่เส้นทางของตัวเองได้ในท้ายที่สุด ฮ่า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  ขอบคุณมากท่านผู้อาวุโสหยวน ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าควรจะต้องทำอะไร ในที่สุดข้าก็สามารถให้คำตอบกับนางได้ ตอนนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากเลย ฮ่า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 ข้าก็แค่พูดสิ่งที่หัวใจของท่านพยายามจะบอกท่านเอง มันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ในขณะที่มีทั้งเส้นทางสายมารและเส้นทางสายธรรมะ โลกใบนี้ยังมีบททดสอบอีกนับหมื่นนับพัน ใครจะรู้กันล่ะว่าเส้นทางของท่านนั้นเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง พ่อบ้านโจ หัวใจของท่านนั้นมีคำตอบอยู่แล้ว แต่ว่ามันกลับขัดแย้งในเส้นทางความเชื่อของผู้ฝึกวิชาสายมาร นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมท่านถึงมาหาข้า แต่ว่านะ ยิ่งท่านเข้าใกล้เส้นทางแห่งเต๋ามากขึ้นเท่าไร ก็ยิ่งมีผู้คนน้อยลงที่จะเข้าใจเกี่ยวกับมัน และมันจะมีคราวที่ไม่สามารถมีใครอธิบายบางอย่างให้กับท่านได้ ท่านมีแต่ตัวของท่านเองเท่านั้นที่ต้องเชื่อมั่น ประสบการณ์ชีวิตในอดีตของข้าอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้อง ท่านจะรู้สึกถึงมันได้เองในตอนที่ท่านเดินบนเส้นทางของตัวเอง อืม <laughs> ข้าตาสว่างขึ้นมากเลย ขอบคุณมากท่านผู้อาวุโสหยวน ตอนนี้ข้าต้องรีบไปก่อนนะ เพราะข้ามีเรื่องด่วนต้องไปทำ เฮ้ย เจ้าเด็กนี่มีเส้นทางของเขาเอง แต่ทำไมเจ้ากลับยิ่งหลงทางไปไกลเรื่อยๆล่ะ อูเย่